สวัสดีครับ แนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายพนุมาตรแจ่มศรีเกษตรกรหมู่หนึ่งตำบลหนองแสงอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกชื่อเล่นชื่อยอดครับ
อ๋อ งั้นผมขออนุญาตเรียกพี่ยอดนะ
ครับ
เราเคยมาสัมภาษณ์กันรอบหนึ่งแล้ว ตอนนั้นข้าวยังไม่ออกรวงเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
พี่ปลูกข้าวอะไรอยู่นะครับ
อ่าตอนนี้เป็นข้าวหอมปทุมครับ หรือปทุมธานีหนึ่งครับ
ครับ นี้ได้ใช้ทั้งซูเปอร์ไมโครมิกแล้วก็ไฮเปอร์พลัสวันพลัสทูไป
ครับ
ผลปรากฏว่าเป็นยังไงบ้างครับพี่
โอ้โหก็ไปดูดูที่นาดีกว่าฮะ
ถูกใจไหม ถูกใจไหมถูกใจเคยเคยข้าวปกติที่ปลูกมันได้อย่างนี้ไหม
ถูกใจครับ ถูกใจครับถูกใจมาก ไม่เคยเจออย่างนี้ครับ
เพราะว่าตอนที่ที่ที่แจ้งมาคือดินตรงนี้มันก็ไม่ค่อยดีด้วย
ใช่ใช่ครับ
แล้วตอนแรกๆก็มีบางส่วนที่มันมีปัญหาเรื่อง
คือใกล้จะเน่าแล้ว
ใกล้จะเน่าด้วย
ครับ
แล้วฉีดไปแล้วมันโอเคแล้ว
ครับดีขึ้นเขียวขึ้น
นะ อ่ะมาชมข้าวกันหน่อยครับไปดูครับอ่ะพี่ยอดอธิบายเลยครับ
ครับเชิญครับ
ว่ามันดียังไงอะไรยังไงแบบโอเค
เนี่ยครับ ตอนนี้ข้าวก็อายุประมาณเอ่อเก้าสิบแปดวัน
อ่า
นะครับ
ใกล้เกี่ยวแล้ว
สังเกตว่าสังเกตว่านะฮะรวงจะใหญ่ยาวมากนะครับ เม็ดก็จะเม็ดก็จะเต่งนะฮะตอนนี้คือผมทำหอมปทุมมาเนี่ยสามสามปีแล้วไม่เคยเจอแบบนี้สักที
อืม
นะครับ ปีนี้ถือถือว่าสุดยอดครับ
อืม
เนี่ยครับ
มาดูกว้างๆ
ครับ
แผนดูกว้างๆเลยครับ นี่เป็นไง เนาะ
นะครับรวงรวงจะออกเสมอเลยครับตรงนี้
ซึ่ง ปกติพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดเท่าไหร่นะที่พี่ปลูกไว้
อ่า ตรงนี้แปดไร่ครับ
แปดไร่ปกติได้ประมาณเท่าไหร่นะ
อ่าเคยทำได้สูงสุดเลยคืออ่าห้าเกวียน
ห้าเกวียนเดี๋ยวรอบนี้ลุ้นกันดูนะครับว่าจะมีโอกาสแบบเสมอนาหรือเกินนาไหมนะครับ
นะครับ ครับ ครับ
ผมมั่นใจเนี่ยผมเห็นสภาพแล้วเนี่ย โอ้มันสวยงามจริงๆนะฮะ ก็ฝากเชิญชวนพี่น้องนะฮะ คนไหนที่ทำนาอยู่เพราะว่าพี่ยอดเป็นตัวแทนที่นี่ด้วยเชิญครับ
ครับก็ฝากเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรนะฮะท่านใดที่ทำนาอยู่หรือทำไร่ทำสวนนะฮะมาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ ผมขอการันตีว่าดีจริงครับนี่มันจะเป็นซูเปอร์ไมโครมิกกับไฮโปพัทนะฮะพัทวันพัททูนะครับที่ผมใช้อยู่
ครับอ่าช่วยบอกเบอร์หน่อยเผื่อมีคนสนใจครับ
นะฮะ อ่าศูนย์เก้าแปดสามศูนย์สองห้าศูนย์ศูนย์หกครับ
ครับ ตอนนี้ต้องเรียกเสี่ยยอดแล้วนะ อ่า โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ